ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 6 สิงหาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาเช้าวันพุธครับ ลงสนามกันอย่างมากมายถึง 5 คู่ครับ และ 2 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องในวันนี้คู่แรกนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เปิดบ้านเจอกับ Dallas วิงตอน 6 โมงเช้าครับ แล้วก็ 7 โมงตรงครับชิคาโกสกายเจอกับ Washington มิสติกครับ แต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับ ก็หวานฉ่ำกันไปตามๆกันครับ โดยที่คู่แรกแอตแลนตาดรีมครับ เจอกับ Washington มิสติกตอนตี 2ซึ่งคู่นี้แอตแลนตาดรีมเจ้าบ้านเป็นต่อประมาณ 5.5 แต้มครับ แล้วก็จบเกมก็ชนะไปได้ไม่มีปัญหาด้วยสกอร์ 99-83 เอาชนะไปได้ถึง 16 แต้มครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นทางด้านเบรียนาโจนส์ครับ เซนเตอร์ของทีม 23 แต้ม 5 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับชิคาโกสกายครับเจอกับฟินิกซ์เมอร์คิวรี ซึ่งคู่นี้ผมไม่เลือกยืนบัตต่ออย่างฟินิกซ์เมอร์คิวรีครับ ซึ่งก็ทำได้สุดยอดครับไม่มีปัญหาสำหรับฟินิกซ์เมอร์คิวรี บุกมาชนะชิคาโกสกายได้ถึงถิ่น 83-67 เอาชนะไปได้ถึง 16 คะแนนครับ โดยผู้ที่ทำสกอร์สูงสุดในเกมนี้ครับเป็นทางด้านเคเลียคอปเปอร์ 25 แต้ม 3 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ส่วนการ์ดตัวเก่งอย่างเซมี่วิทคอมครับ 11 แต้ม 4 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ก็หวานเจี๊ยบไปทั้ง 2 คู่สำหรับช่องทีเด็ดจานเจอีก 1 ช่อง โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับฝั่งนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับเป็นทางด้านซาบิน่าโยเนสกูนาตาชาคราว เบรนนาสจวตเลียนี่ไฟบิชแล้วก็จอห์นเควลโจนส์ ส่วนดัลลัสวิงนำโดยเอริเกโอกุนบาเวเล่แม่ทัพของทีมครับเสริมด้วยสาวสวยพีชเบอร์เกอร์เจเจควนเนอรี่ลิวยูรูและลิซ่ากิเซลโซเจอร์ โดยนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับเป็นอันดับหนึ่งของสายตะวันออกชนะ 18 แพ้ 10 ส่วนดัลลัสวิงครับชนะ 8 แพ้ 21 เป็นอันดับ 7 ของสายตะวันตก Offensive Rating ฝั่งเจ้าบ้าน 86.9 ส่วนดัลลัสวิงสร้างสกอร์ได้ต่อเกมประมาณ 82.1 ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับอันดับของนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแน่นอนพอสมควรครับ ส่วนดัลลัสวิงเองแม้ไม่มีลุ้นอะไรมากมายครับแต่การบุกมาเยือนแบบนี้แล้วก็เกมรุกของดัลลัสวิงก็ถือว่าดีขึ้นครับในช่วงหลัง วันนี้เป็นรองประมาณ 10 แต้มครับรู้ว่าเสี่ยงแต่วันนี้ขอกัดฟันเลือกมวยรองอย่างดัลลัสวิงครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับการพบกันระหว่างเจ้าบ้านชิคาโกสกายเจอกับวอชิงตันมิสติกครับ โดยเจ้าบ้านชิคาโกสกายนำโดยราเชลเบนแฮม เคียเนอร์ส รีเบคก้าเลน อลิซาเบธวิลเลียมส์ และคามิล่าคาโดโซ ส่วนวอชิงตันมิสติกครับนำโดยบริตนีย์ไซโซเนียซีตรอน ซักซัตตันครับคีคีอาริเฟน และชาคีราออสติน โดยเจ้าบ้านชิคาโกสกายอยู่ในอันดับ 5 สายตะวันออกชนะ 7 แพ้ 21 ส่วนมิสติกครับอยู่ในอันดับ 4 ของสายตะวันออกชนะ 13 แพ้ 15 เกมครับ โดย Offensive Rating ของทีมเยือนดูดีกว่าเล็กน้อยครับ แล้วก็มิสติกเองครับมีเกมรับที่ดีกว่าเสียแต้มต่อเกมแค่ 80.7 แต้มต่อเกมเท่านั้น ขณะเดียวกันชิคาโกสกายครับ Defensive Rating ค่อนข้างแย่ครับเสียแต้มต่อเกมถึง 87 แต้มต่อเกม วันนี้ด้วยเรทราคาที่เปิดมาทีมเยือนเป็นต่ออยู่ประมาณ 5 แต้ม ก็มองว่าสมเหตุสมผลสำหรับคู่นี้ครับ แล้วก็บาสยังมีความหมายมากกว่าสำหรับมิสติกครับ 5 แต้มวันนี้จะข้ามฟากยืนฝั่งบาสต่อ ทีเด็ดจานเจ 2 คู่ครับ 6 สิงหาคม 2025 คู่แรกนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เจอกับ Dallas วิงครับ คู่นี้กลับชอบมวยรองครับ ช่วงหลังนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ไม่ค่อยข้ามราคาสักเท่าไหร่ครับ เป็นต่ออยู่ประมาณ 10 แต้ม แล้วก็เล่นในบ้านวันนี้คิดว่า Dallas วิงน่าจะมาสู้แบบสุดชีวิต แพ้คงไม่เกินตัวเลข 2 หลักครับ ส่วนชิคาโกสกายครับเจอกับวอชิงตันมิสติกครับ คู่นี้ว่ากันตามเนื้อผ้ามิสติกดูดีกว่าจริงๆครับ 5 แต้มที่เปิดมาสมเหตุสมผล เลือกวอชิงตันมิสติกชนะเกิน 5 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ